Civilization มันเพลินเกินแล้วก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นบรรยากาศเลี้ยงไดโนเสาร์บ้าง เพราะถ้าไม่เลี้ยงแล้วจะทำอะไรล่ะถูกไหม665ระหว่างนี้รอบาทตอบมา ช่วงนี้จะเล่น Helldiver ละพวกเรากำลังจะกลับมา อย่างยิ่งใหญ่ อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวรอบาทมาเล่นเลโปน อันนี้อะไร Carnivore Feeder แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันมีแต่สัตว์กินเนื้อนะ ไครโอโลโฟซอรัส สัตว์กินเนื้อ ไดโนเสาร์ที่เคยอาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือ เมื่อประมาณ350ล้านปีมาแล้ว อ๋อทำไม time skip เฉย <laughs> อ๋อ แดดออกงี้เลยเหรอ อ๋อมุมเมื่อกี้แดดไม่ออกโอเคมันเป็นคนละมุมกัน เสร็จแล้วเรามีที่กว้างๆนี้มหาศาลเลยวะ ออโลซอรัส จับได้2ตัว transport มันในนี้มันจะเล็กเกินไหมวะแล้วว่าเราขยายกรงให้เข้าหน่อยดีวะในพื้นที่มันก็กว้างแล้วแล้วเหลืออีกที่หนึ่งให้สำหรับ ไดโนเสาร์ชุดสุดท้าย
Asset has been collected.
Asset has been collected นั่นแหละ มาเลยมาเลย นั่งฮอมาละ <laughs> โอเคระหว่างเขานั่งฮอเราก็ ขยายอาณาเขต กลางอาณาเขตเพิ่ม
Delivery has been completed. Confirming asset delivery.
เส้นตรง เป็นเส้นตรงแบบนี้ละกัน ตรงได้อีกก็ตรง
The stakes are as high as they've ever been, if I'm not mistaken.
ภารกิจ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะ
And
อีกนิดเดียวเอง
I'm not mistaken.
We are on the cusp of achieving a new relationship with the dinosaurs,
พวกเรา ก็จะค้นพบ ความสัมพันธ์ใหม่กับไดโนเสาร์แล้ว
forging revolutionary ideas because we're able to better understand the past.
ทำไมมันฟังดูเบียวยัง
And boy, do we now.
We're trying to put those accidents behind us.
Well, if I may, there are no accidents, simply undiscovered reasons.
วาง
Our mistake,
ใช่ มันไม่มี accident accident อะไรหรอก
humanity's mistake, is believing that we want to know the truth
พวกเราแค่คิดไป
when the lie is more than enough to sustain us.
เอง
These genetically manufactured dinosaurs, they're as real as we chose to make them. We've manipulated and crossbred dogs and cats and livestock for years.
ตรงไปปึ๊บ
Why? Not for what they need, but for what we want out of the animals.
เอา ประมาณนี้แหละ
And you think that's what we're doing now?
You tell me. Any contact, no matter how slight and reasoned, introduces change. Is that not correct? Dr. Dua, enlighten us.
For now, it's what we have to accept.
เยี่ยมประมาณนี้แหละ
Our job, my job, is to make sure these animals have the best care.
ค่อยๆ สร้างกำแพงเข้าไป
As for the rest, let come what may.
แก๊งนั้นอย่าเพิ่งโกรธนะ
Yes.
มันจะชอบโกรธถ้าเราไม่ดูแลมัน
Yes. How wonderfully
ออโลซอรัส2ตัวนั่นนะ
chaotic of you.
ประมาณนี้ดื้อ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  เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ ให้มัน เรียบเรียบไปเลยได้ปะ แบบแนบชิดไปเลย ที่ฉันต้องการ เหมือนจะชิดไป ใกล้ชิดกับคนที่เดินอยู่ ในสวนเนี่ยแหละ เสร็จแล้วเราก็จะแบ่งพื้นที่ตรงนี้ ด้วยการตีเป็นเส้นตรง ได้หรือไม่ หรือว่าแบ่งเนี่ยตรงนี้ดี ถ้าแบ่งตรงนี้ก็ดีเลย แบ่งไปได้ไกลเอาเรื่อง มีพื้นที่เยอะพอๆกันเลย หรือว่าเราแบ่งตรงนี้แบ่งยากเว้ย แบ่งจากตรงนี้กัน วางแปะ โอเค ระหว่างมันกำลังก่อสร้าง เราก็อาจจะ เปิดที่ใหม่ แล้วพอเปิดที่ใหม่เราก็ต้อง ทำประตูด้วย รถจะได้เข้าได้ เข้าตรงไหนได้บ้างดี เข้าตรงนี้แล้วกัน มุมดี แล้วก็แน่นอนก็ต้องฝั่งนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็ต้องเข้าได้ ย่า เอาละฉันมีภารกิจให้พวกนายนะ ไปตรวจสุขภาพไดโนเสาร์กันหน่อย ดูซิว่าพวกนั้น คิดอะไรกันอยู่ Ranger Team หน่วย3แล้วก็หน่วยที่1ประจำการเขตนี้ Mobile Vet 3กับ2 เฮลิคอปเตอร์ทีม2โอเค มาได้2ฝั่ง Enclosure number 2 ตรงนี้เปิดประตูบานไหนดี อันนี้ response facility ตรงนี้ถ้าเราเอาประตูติดตรงนี้ก็ง่ายเลย มันจะเร็วมาก มุมนี้ไม่ได้ มุมไหนได้บ้าง เอามุมนี้แลน มุมนี้สวย ฟึบ เสร็จแล้วเราก็ตีถนนให้เขาหน่อย รถจะได้เดินสะดวก ต้องอย่างนั้น แล้วก็เหมือนเดิม ขับเข้าไปสังเกตการ เอาไว้ประมาณนี้แหละ ตั้งอยู่ในป่า กลางป่าซะด้วย ทีม 2 แล้วก็ทีม 4 Mobile Vet 1 กับ 4 เอ้ยไม่ใช่ 1 กับ 2 นั่น เพราะเมื่อกี้ Mobile Vet เป็นอีกทีมหนึ่ง 2 กับ 3 ไปแล้ว ต้องเป็น 1 กับ 4 สิ 1 กับ 3 หาร 1 กับ 4 ไปเลย เออ นั่นแหละ งงอะไรเนี่ย ได้ละ Expedition Center Expedition Map ต้อง Fast Extract แล้วก็ Positive Influence จะได้จับครบไปที่ Phoenix มี 3 ตัว Matriarchy อะไรซอรัสสักอย่าง ชื่อยาวมาก 2 ตัวนี้ไม่สำรวจนะ ต้องไปเช็ค status มันหน่อยซะละ Response Facility เราเอารถไปไว้ไหนกันหมดเนี่ย อ๋อเนี่ยกำลังไปเลย ไปสำรวจกัน let's go Resupply complete ออกซ้าย ขับไปตามถนนเลย Direct Control Start บุ๊บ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  US Fish and Wildlife กรมอุทยานสัตว์ป่าและป่า มาละทบวงอุทยาน ขับมาเป็นขบวนเลย Live Capture Complete จับมาได้แล้ว เร็วจริง เช็คดูอาการสิ ยังไม่มีอะไรต้องรักษา เริ่มไม่มีความสุขแล้วสองตัวนี้ ปิ้ว ยิงผู้ใส่ ยิงผู้ เดี๋ยวมันโกรธละ หวัดดีจ้า ไดโนเสาร์อะ ถ่ายรูปเลย อาเช ได้ 90,000 ร่ำรวยเงินทอง แต่มันก็ไม่ทำอะไรหรอโอเคช่างมัน ไดโนเสาร์ใหม่มาแล้วเมเทรีย แคนโตซอรัส จับได้ครบทุกตัวเลย3ตัว3รายอยู่คนละที่กันไปเลยนะ ตรงนี้ 1แล้วก็ตรงนี้ 1ตรงนี้1อะไรประมาณนี้โอเค
Asset in transit. Transportation underway.
เดี๋ยวตอนนี้ก็รู้ความต้องการของ2ตัวนี้แล้ว เขาต้องการ prey แล้วก็หนองน้ำป่ามีพอละ ทำหนองน้ำให้เลยฟูปุ๊บปุ๊บปุ๊บแค่ระบายแค่นี้ ทำหนองน้ำแบบรั้วทะลุไปเลยนี่ จะได้สวยๆ
Asset transported. Asset delivery confirmed. Asset transportation complete.
หนองน้ำแบบใหญ่ๆเบิ่มๆคือลือ <laughs> เหมือนจะใหญ่ไปวะ ใหญ่ไปหน่อย เก็บขอบเก็บขอบประมาณนี้กันเสร็จแล้วก็ prey เอา prey มา running wild เราต้องการ prey ที่วิ่งได้ก็คือแพะ แบะแบะก็คือแพะนี่เอามา2ตัว เอาไปวิ่งกันคนละตัวเลย มุมนี้วางไม่ได้เพราะว่าพื้นมันชัน ตอนนั้นวางได้ก็โอเค อันนี้วางได้ไหม ตัวนี้วางได้อันนี้ก็วางได้ วางเนื้อแบบ stand alone ไว้ Danger to guest หมายความว่าไง <gasps> ไม่ มันแหกออกไป เร็วเข้าภารกิจด่วน เปิดเพลงซะชิลเลย ลบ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  ไถให้หมดไม่ยอมหลบ เอ้ยซ่อมรั้วก่อนเร็ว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  ซ่อมรั้วตรงนี้ด้วย โอเคได้ละ เมื่อกี้ไม่แน่โกรธเราเพราะเราไป เอาปืนผู้ยิงใส่ Swallow the phone กลืนโทรศัพท์ลงไปกลืนคนมากกว่าเมื่อกี้ ต้องดูแลรักษามันอีกแล้วเลยเนี่ยแต่เหมือนจะไม่จำเป็นละใกล้จะชนะละอีกนิดเดียว Almost there yes อ๋อ ซูมเฉย
Even on the islands, we never created something this
สุดยอด สวยมาก
Perfect.
perfect เลยใช่ไหมล่ะ
Well, considering we can't let them run free and the dinosaurs will never really know the life they should be living,
ถ้า บอกตามตรงก็ปล่อยมัน วิ่งฟรีๆไม่ได้ ไดโนเสาร์ ไม่รู้ว่าควรจะใช้ชีวิตยังไงใน
it's as perfect as can be.
I guess
โลกแห่งนี้อะนะ ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
we should be happy.
But
เราควรจะมีความสุข
are we happy?
แล้วพวกเรามีความ สุขกันจริงปะ
Sort of?
Okay, something's bothering you, and it's not me.
ก็น่า จะ
No.
อันนี้ตัวอะไร
So,
เฮ
what gives?
This park.
เรราซอรัส
This isn't the dinosaurs' final stop,
ไดโนเสาร์ตัวเขียว
is it? No, of course it's not.
Security Rating 5 เลย
How could it be?
มันแหกกรงออกง่ายๆเลยขนาดกรงเป็นกรงไฟฟ้า
It's too dangerous to have these animals this close to civilization.
เนี่ย
They go, we go.
You mean that, Owen? You realize what you're saying?
We're a team. I know you, Claire. You won't turn your back on them.
ทำไมรถนี่มัน
Which is a bad idea, by the way.
สำรวจนานจัง
Never, never do that. And neither can I. These animals are a destiny that we can't escape. Not just you and me, everyone.
ตอนกลางคืนมันสวย สวย สวย
That's something the Earth needs to come to terms with.
Yeah, we either make this planet right or the dinosaurs, they'll make it theirs.
จบแล้ว California Mission accomplished
Yeah, Yosemite. Huh. From the language of the Miwok tribe, it means the Valley of the Killers.
โยเซ มิเต้ อย่างนั้นเหรอ จากความหมายของเผ่ามิวอกบอกว่า
Fitting, isn't it?
ช่องเขาแห่ง
The strong prey on the weak,
นักฆ่า โคตรเหมาะเลย
the hunter
มีแต่ไดโนเสาร์กินเนื้อเนี่ย
and the hunted constantly optimizing their size,
เฮ้ย นี่ที่ใหม่เหรอ
their appearance, their strength,
ว้าว
their vision, their speed.
นี่แหละอยากได้ตัวนี้แหละ
The mind becoming ever better at that one task necessary for survival.
ไดโนเสาร์ คอยาวๆ จิตวิญญาณส่ง
Huh.
ต่อรุ่นสู่รุ่นให้ เอาตัวรอด
Evolution is a never-ending arms race that continues to this day.
วิวัฒนาการอ่ะมันก็ เหมือน การแข่งขันทำ อาวุธกัน
That's life.
นั่นแหละชีวิต
It embraces change. And now dinosaurs have returned to the Valley of the Killers.
น้อมรับการเปลี่ยนแปลงเสมอ และในเมื่อไดโนเสาร์ได้กลับมาที่นี่แล้ว
The question isn't, do they belong in Yosemite?
คำถามก็คือ พวกมันเหมาะที่จะอยู่กับที่นี่ไหม
They most certainly do. No, the question is,
อ๋อจริงๆมันก็ควรจะอยู่แหละแต่ไม่ความถามก็คือ
will they stay?
แล้วพวกมันจะอยู่ไหม ทำไมบิวอัพเท่จังเลยครับด็อกเตอร์ มาศาสตราจารย์ฮะ ผมมาแล้ว Dominion Campaign Biosyn Experiencing Event Biosyn Sanctuary ต่อเลย มันเกิดเหตุการณ์ต่อไปละอุ๊ยอันนี้อะไรเนี่ย
As John Hammond realized his vision for Jurassic Park,
สัตว์น้ำอย่างนั้นเหรอ ในขณะ ที่จอห์นแฮมมอนด์
his competitors began to see the potential of InGen's work.
ได้ค้นพบว่า Jurassic Park สามารถไปเป็น Jurassic World ได้
One of their main rivals, Biosyn,
ไบโอซินคู่แข่ง
looked to close the gap by stealing the advantages that InGen and Dr. Wu had worked so hard to gain.
Jurassic Park ว่ะ
To do this, they would need someone on the inside.
ในการขโมยของจอห์นแฮมมอนด์
So they enlisted a disgruntled computer engineer named Dennis Nedry.
พวกเขาต้องมี spy สายลับย่องเข้าไป ว่าไง ได้เลย
A plan was devised to steal InGen's dinosaur embryos,
ได้เลย
with an inconspicuous canister
ได้เลย
created to house the precious commodity. Nobody really knows what happened that fateful night.
อ่ะฮะ ยินดีครับ
What is certain is that Dennis Nedry and the samples were never seen again.
อ๋อ นี่เดนิสเนด รีที่โดน
Biosyn had failed. Unfortunately,
ไอไดโนเสาร์ นั่นกิน
so too had Hammond's dream.
อ๋อไบโอซินก็ ร่วง
Decades later, businessman Simon Masrani tried again,
จอห์นแฮมมอนด์ก็ร่วง หลาย ปีต่อมา
this time succeeding in delivering Hammond's vision to the world.
นักธุรกิจไซมอนมาสรานี เริ่ม Jurassic World อีกครั้ง แต่ว่า
Tragically, things didn't go as planned.
ไดโนเสาร์ก็แห่ออกมาได้อีกครั้ง เช่น กัน
Biosyn was waiting for its time,
ไบโอซินรอเวลา นี้มานานแล้ว
and they found it in the aftermath of Jurassic World's downfall.
แล้วก็ได้มาตอนที่ Jurassic World แตก
Now,
ตอนนี้
led by Lewis Dodgson,
นำโดย ลูอิส ด็อกสัน
a new era was dawning. While we don't know what the future holds,
ฤดูกาลใหม่กำลังจะ เริ่มต้นขึ้น ตอนนี้เราไม่รู้หรอกว่า
history has a habit of repeating itself.
ประวัติศาสตร์ ที่ผ่านมากำลังจะเกิดขึ้นอีกซ้ำอีกไหม Biosyn Sanctuary นะฮะอ๋อฮะเปลี่ยน Biosyn Genetic อย่าบอกนะว่าสอนเนี่ยดัดแปลงพันธุกรรมทำจีโนมไดโนเสาร์แน่เลย
Just look at it.
โอ้ดูนี่สิเห็นไหมมันสวยมาก
It's beautiful.
เลย
We are so close to realizing Biosyn's dream,
พวกเราใกล้จะค้นพบแล้ว
one that InGen could never achieve.
ไบโอซิน ความฝันที่พวกเราตั้งไว้ ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัท
Once we get dinosaurs here,
มา หลังจากที่เราได้ อินเจนนั่น
it will be perfect.
A perfect display of evolution.
ไดโนเสาร์ที่มาที่นี่ ก็จะได้วิวัฒนาการอย่างชัดเจน
Luck favors the bold. We were prepared.
พวกเรา พร้อมมานานแล้ว
Now we need to finish the job.
ทีนี้เราก็ได้
Give me the latest on the animals.
ทำงานให้จบ
We're isolated, which makes for a challenging landscape.
จับมาเลย ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ที่แบบ
We are still at a disadvantage until we understand more about this ecosystem and
ยากมากต้นไม้เยอะ เกินไปอ่ะ การจะจับไดโนเสาร์มาใส่อยู่ในที่นี้เรา ได้
how our new friends will adapt to it.
We need more information and time.
มันยากที่จะ น้อมรับการเปลี่ยนแปลงนะ
The last thing we want is for them to not adapt and die.
พวก เราต้องการข้อมูลและเวลา สิ่งสุดท้ายที่เราต้องการก็คือไม่ให้พวก
Oh, they'll adapt.
มันตาย
I believe that.
โอ้ยพวกนั้นมัน ปรับตัวได้อยู่แล้วนะ
They adapted to 2 parks and a few islets.
มันปรับตัวมานั่งสองสวน สาธารณะแล้วนะ
They're adapting now.
ตั้งแต่ Jurassic Park จน
They'll be just fine.
Jurassic World ครั้งนี้ แหละ
Just get them here.
I'm not sure we aren't totally ready to understand everything we need to.
ถ้ามันมาอยู่ที่นี่ยังไงมันก็ปลอดภัย ผมคิดว่าคุณน่าจะยังไม่เข้าใจว่าเราต้อง
Just
เตรียมอะไรบ้าง
get them here.
เอามันมาที่ นี่เถอะนะ
Leave the rest up to Mother Nature.
ปล่อยให้คุณแม่ธรรมชาติรังสรรค์
And me.
ก่อนอื่นต้องมีไฟฟ้าก่อนนะ
I guess what they say is true.
โอเคถ้างั้น
It's location, location, location.
เป็นที่เป็นที่ เป็นที่ไป
More than you realize. This is perfect.
มากกว่าที่นายคิดไว้หรอก
Keeps us away from the public's prying eyes and keeps the political do-gooders at arm's length.
ที่นี่แหละปลอดภัย ทำให้พวกข้างนอกนั้นมองไม่เห็นเรา แล้วก็ไม่ยุ่งกับ
To think what InGen had and fumbled away.
การเมืองด้วย
They never saw the bigger picture.
เอ้ย การไปเอา InGen มาได้
All dinosaur and zero business.
That is where Biosyn wins.
ไดโนเสาร์อีกแล้วมา
We bring a balance that InGen never understood.
เราต้องทำ อะไรบ้างวะเนี่ย แต่สวยมากเลยที่เนี้ย
We see the whole picture.
ถ้าทำ park ที่นี่คือโคตร
Okay,
สวย
what's our next step? I don't want to waste any time getting this going.
อย่าเสียเวลาเลยอ๋อ Biosyn ตึกมันไม่เหมือนกันเลย นี่หว่า
Well, it all starts with a control center.
Control Center ต้องมีอะไร
Remember, it needs to be connected to the Hyperloop network.
จำไว้ มันต้องเชื่อมกับ Hyperloop Network
All right then,
เอาละ
get started.
งั้นก็เริ่มทำกันได้เลย Hyperloop Network เอาไว้ทำอะไร Control Center เชื่อม Hyperloop Connected Research Compound ต้องเชื่อมกันตลอดเวลา Hyperloop สร้างพลังงานได้ คล้ายๆกับเครื่องปั่นไฟ โอ้โห โอ้ยุ่งยากกว่าเดิมเหมือนกันเนี่ยนึกว่าจะแบบสร้าง park เหมือนภาคหนึ่ง ไปไปมาๆเริ่มซับซ้อนละ Hyperloop Hyperloop มันจะทำให้มันยุ่งยากทำไมเนาะแค่นี้มันก็ง่ายอยู่ละ เอ้ย มันก็ยากอยู่แล้วดิ เชื่อมต่อเอาประมาณนี้ ถนนออกทางนี้ใช่ไหมเราตั้งตึกรอประมาณนี้ Hyperloop โค้งโค้งเกินไปเหรอ โค้งเกินไปแล้วทำไง เนี่ยก็แบบนี้ไปเลย อ่ะ ไม่ได้ ทำอะไรเนี่ย โอเค ลบทิ้ง เอาวางเสียบข้างๆแบบนี้ คมเกิน มันจะคมก็ไม่แปลกละนายเข้าอย่างนั้นน่ะ โอเค ได้ละ
Everything's in place for us to get our new research compound constructed.
โอเค ทีนี้พวกเราก็ได้ Research Compound ใหม่แล้ว
Great. Then we can focus on getting it operational.
เยี่ยม เลย ทีนี้ก็ต้องเอาไฟฟ้ามา มันจะได้ทำงานได้สักที ไฟฟ้านี่มันคุมไงเนี่ย เหมือนที่คุมเป็นโซนเลยเว้ย ถ้าไฟฟ้า เราก็ต้องตั้งใกล้ๆกันเนี่ย ตั้งห่างๆกันทำไม เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งไว้ไหนดี ใช้ถนนด้วยแฮะ ถ้างั้น เข้าใกล้หน่อยประมาณนี้ โอเค สร้าง Central Hub ตรง ออกซ้ายแล้วก็ออกขวาประมาณนี้ โอเค แล้วก็ตีถนนไปเลย อ๋อ มันยังไม่ให้สร้างถนนนี่หว่า Biosyn Genetics
Isaac, update?
ไอซิก
Everything's going to plan.
รายงาน
We should have the research we need shortly.
ทุกอย่างเป็นไปตามแผนครับ
Great.
เดี๋ยวพวกเราก็จะได้ ค้นคว้าละ
Carry on.
ถ้างั้นฉันไว้ใจให้นายลุยต่อเลย ลุยเลยฮะวันนักวิทยาศาสตร์มันเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ได้เลยเดี๋ยวไปแล้วฮะ สร้างถนนได้แล้วนะ วางถนนเลย วางยาวๆ เพราะนี่คือ เส้นทางหลักของเรา
Okay, that did it.
เอาละ
We have access to the core facilities research.
ได้ผลแล้ว ตอนนี้เราเข้าถึง Core Facility แล้ว
Great. Our vision is coming together of each building we get operational.
ดีมาก นั่นแหละทัศนวิสัยของบริษัท เรา
We just need to ensure we can handle all the dinosaurs when they arrive.
ต้อง เริ่มจากตรงนี้แหละ ถ้างั้น เราก็ต้อง คุมไดโนเสาร์
I think we can do that.
ให้ได้ โอ้ง่ายๆเลย
It's all starting to come together, just as we envisioned.
เหมือนทุกอย่างเป็นไปตามแผนเลยนะ
We are leaving InGen in our dust.
ดีจังเลย พวกเราจะ เอาอินเจน
Well, I will give them some credit.
ทิ้งเป็นฝุ่นไปเลย
They did resurrect the dinosaurs from extinction.
โอ้ยต้องบอกตามตรงนะ
Sure, through a rushed agenda and lazy science, we're doing it right.
การปลูกไดโนเสาร์จากการสูญพันธุ์เนี่ย มันเป็นอะไรที่เจ๋ง กว่าเยอะ เอ้ย
Their failures were our education.
ความล้ม เหลวของพวกนั้นน่ะ
We won't be making the same mistakes Hammond and his team made.
มันเป็น สิ่งที่เราเรียนรู้ จะทำให้เราไม่
InGen always fell in love with their own
เกิด การล้มเหลว
wonder. They wanted to prove to the world that they could do it.
พลาด ซ้ำแบบพวกเขา
Once they did, they wanted to showcase them as circus freaks and rub our faces in it.
สรุปก็คือเราเป็นคู่ แข่งที่มา ทีหลังว่า
They didn't get it. Evolution is not just DNA and frogs, it also happens in business to advance the world.
ทำไมคุยนานจังเลยเนี่ย Evolution เนี่ยเกิดทุกที่
Think of what we will bring to the world.
ไม่ใช่แค่สิ่งมีชีวิต
Think of what we will bring to humanity.
แต่เกิดในเศรษฐกิจ
New medicines, biotechnology,
ของโลกคิดดูสิ ว่ามนุษยชาติเราเนี่ย
beauty products, you name it, we will own it.
จะเกิดการ พัฒนายังไง อุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยคิดมาเลย เอามาใช้ได้หมด
I want to see a functioning facility.
จะฮาเวดไดโนเสาร์
That is the only way we can secure the dinosaur survival.
นั่นแหละเป็นวิธีเดียว
Absolutely, we'll get it done.
โอ้ได้เลยครับ
See that you do. A lot is riding on it.
โอเค ว่างั้น คุณว่างั้นผมก็ว่างั้นแหละ <laughs> แล้วไงต่อ Operative โอ้โห สร้างได้ยัง เดี๋ยวไปทานข้าวแป๊บเดี๋ยวมา โอเค ตัดไว้ตรงนี้แหละ